รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อ๋อม
ค่ะ
อ๋อมรู้ไหมว่ารูปปั้นข้างหลังเนี่ยนะครับที่เป็นช้างแทงกระจาดเนี่ยเขามีที่มาที่ไปยังไงบ้าง
รู้สิคะพี่โจ้อ๋อมเนี่ยทำกันบ้านมาแล้วนะคะ
โอ้โหเจ๋งมากๆไหนไหนเล่าให้พี่ฟังหน่อยดิเป็นยังไง
อ่ะเดี๋ยวอ๋อมเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือตามตำนานเนี่ยว่ากันว่าในสมัยก่อนค่ะ ชาวบ้านเข้าไปเก็บเห็ดในป่าค่ะ
อืม
แล้วเจอช้างค่ะพี่โจ้ชาวบ้านก็ตกใจก็เลยโยนกระจาดที่เอาเข้าไปเก็บเห็ดลอยไปโดนงาช้าง ก็เลยเป็นที่มาของชื่อหมู่บ้านช้างแทงกระจาดวัดแล้วก็โรงเรียนที่เรามากันในวันนี้แหละค่ะพี่โจ้
สุดยอดแหมสมแล้วที่ทำการบ้านแล้วก็เป็นพิธีกรคู่บุญของพี่
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปเปิดรายการกันต่อเลยดีกว่าไหม
ดีเลยค่ะพี่โจ้
โอเค สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสหพัฒน์ให้น้องปีห้านะครับปีนี้เราก็ยังคงตามหาเด็กดีเด็กเก่งเด็กที่มีคุณธรรมและความซื่อสัตย์นะครับเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กไทยทุกคนนั่นเองครับ
สวัสดีค่ะ พร้อมรับแรงบันดาลใจในการทำความดีมีคุณธรรมมีความซื่อสัตย์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยสาระและความสนุกมากมายค่ะและวันนี้นะคะเราสองคนค่ะก็มาอยู่กันที่โรงเรียนวัดช้างแทงกระจาดจันจำนงจังหวัดเพชรบุรีค่ะเราจะมาตามหาเด็กดีเด็กที่มีความซื่อสัตย์ที่จะมาเป็นยอดมนุษย์ตัวจิ๋วของเราในวันนี้ค่ะ
ครับ ใช่แล้วนะครับและที่ขาดไม่ได้เลยครับคือผู้สนับสนุนใจดีของเรานั่นเองนะครับนั่นก็คืออุปกรณ์กีฬาจากเมลเทนและผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์จากบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนบริษัทที่ส่งเสริมการทำความดีเพื่อสร้างวัฒนธรรมที่ดีให้กับสังคมครับ
ค่ะ สำหรับความสนุกของเราในวันนี้นะคะมีอะไรบ้างอ๋อมว่าเราไปชมตัวอย่างรายการของเรากันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ
เป็นยังไงบ้างคะพี่โจนี่เป็นแค่ตัวอย่างรายการเท่านั้นนะคะแต่ว่าก่อนอื่นค่ะเราไปฟังท่านผู้อำนวยการของโรงเรียนเล่าถึงการปลูกฝังเด็กๆให้เป็นคนดีมีคุณธรรมและมีความซื่อสัตย์กันก่อนเลยค่ะ
คำขวัญของโรงเรียนวัดช้างแทงกระจาดจันจำนงนะคะ ความรู้คู่คุณธรรม นำวิชาการ ประสานบวร ร่วมพัฒนาค่ะ แนวทางในการให้เด็กของเรานะคะ มีคุณธรรมนะคะ มีความซื่อสัตย์นะคะ ก็โรงเรียนดำเนินการจัดกิจกรรมหน้าเสาธงในการอบรมคุณธรรมจริยธรรมให้นักเรียนทุกวัน ส่วนโครงงานเศรษฐีน้อยนะคะ ก็จะมีเรื่องของการประหยัดนะคะ ฝึกให้เขาเนี่ยเป็นผู้มีความประหยัด มีการเก็บออมเงินของเขาในทุกๆวันค่ะน้องสแตมนะคะ เป็นเด็กดีน่ารักสุภาพเรียบร้อยนะคะ เมื่อเจอเงินหรืออะไรเขาก็จะมาให้คุณครูประกาศหานะคะ แล้วก็เรื่องของความมีน้ำใจจิตอาสาของเขาเนี่ยนะคะ เขาจะชวนเพื่อนๆไปทำสื่อการสอนให้กับน้องๆในชั้นป หนึ่ง ป สอง ป สาม ที่อ่านไม่คล่องเขียนไม่คล่อง ที่สำคัญก็คือน้องสแตมนำชื่อเสียงมาให้กับโรงเรียนของเราในเรื่องของเข้าร่วมการแข่งขันโครงงานคุณธรรมระดับชาติ โรงเรียนของเราได้เหรียญทองระดับชาติในการแข่งขันโครงงานคุณธรรมระดับชั้นป สี่ ถึงป หก มาค่ะ ที่บ้านนะคะ น้องสแตมก็ดูแลคุณตา เป็นคนดูแลร่วมกับคุณยายช่วยกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือน้องสแตมเนี่ยกรอกน้ำล้างจานงานบ้านตรงนี้น้องสแตมต้องช่วยคุณยายค่ะ เพราะว่าคุณยายมีอายุมากแล้วค่ะ
ช่วงเด็กดีเพื่อชาติ
ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้อำนวยการของโรงเรียนมากๆเลยนะครับส่วนตอนนี้ถึงช่วงของเด็กดีเพื่อชาติกันแล้วนะครับเป็นช่วงที่เราจะมาทำความรู้จักกับยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ของเรานั่นเองครับซึ่งตอนนี้ยอดมนุษย์ตัวจิ๋วของเราสอนน้องๆอยู่ข้างในครับ
พี่โจพี่โจเบาๆหน่อยค่ะ เดี๋ยวน้องๆเสียสมาธิ
เอาเข้าไปแล้วไม่เห็นเรียกพี่เลยอะ
เอาพี่โจเข้ามาด้วยกันสิคะ น้องยอดมนุษย์ตัวจิ๋วกำลังสอนน้องๆป สอง อยู่ค่ะ
อันนี้สระอะไรกันเอ่ย ลองอ่านสิ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะครับไหนคนไหนคือยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero หรือว่าน้องสแตมครับเนี่ย
ผมเองครับ
อ่า
อืมน้องคนนี้นี่เองนะคะพี่โจพี่อ๋อมเนี่ยอยากรู้จังเลยค่ะว่า
ครับ
สื่อการสอนพวกนี้น้องสแตมกับเพื่อนๆทำขึ้นมาเองเลยเหรอคะ
ใช่แล้วครับ ผมกับเพื่อนๆช่วยกันค้นคว้าจากอินเทอร์เน็ตเพื่อมาทำสื่อนี้เพื่อน้องครับ
ยอดเยี่ยมมากๆอย่างนี้เดี๋ยวต้องเชิญน้องสแตมเนี่ยไปคุยกันยาวๆซะหน่อยเนาะได้ไหมครับ
ค่ะ
ได้ครับ
ไป
อ่ะไปค่ะ
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ของเรานั่นเองนะครับหรือว่าน้องสแตมก่อนอื่นเนี่ยให้น้องสแตมแนะนำตัวให้พวกพี่สองคนนะครับรวมถึงคุณผู้ชมทางบ้านรู้จักหน่อยครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนิวัฒน์โพธิ์ทอง ชื่อเล่นชื่อน้องสแตม เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะเราก็ได้เห็นน้องสแตมใช้สื่อการสอนเนี่ยสอนน้องๆป
ครับ
สอง มานะคะ
นี่
ซึ่งก็คือสื่อนี้นี่เองนะคะมีชื่อว่าสื่อนี้เพื่อน้องใช่ไหมคะมีที่มาที่ไปยังไงคะ
ใช่ครับ
สื่อนี้เพื่อน้องเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมที่ผมทำกับเพื่อนๆ เพื่อไปแข่งขันโครงงานคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงปีที่ หก ที่จังหวัดสมุทรปราการ และได้รับเหรียญทองระดับชาติมาครับ
เห็นเก่งกิจกรรมแบบนี้เนี่ยพี่ขอถามถึงเรื่องเรียนบ้างดีกว่าเราชอบเรียนวิชาอะไรครับ
ชอบเรียนวิชาคณิตครับ เพราะได้คิดและคำนวณโจทย์ต่างๆครับ แล้วสนุกดีครับ
แล้วงานจิตอาสาล่ะคะน้องสแตมทำจิตอาสาอะไรมาบ้างคะ
เก็บกวาดบริเวณโรงเรียนและบริเวณวัดครับ
เป็นเด็กเก่งเด็กดีแบบนี้โตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็นช่างครับ เพราะเวลาเครื่องใช้หรือเครื่องยนต์ในบ้านเสียจะได้ซ่อมได้โดยไม่ต้องจ้างช่างครับ
เด็กดีเด็กที่มีความซื่อสัตย์ในความคิดของสแตมต้องเป็นแบบไหนครับ
ไม่คดโกง มีความจริงใจ ซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่นครับ
แล้วน้องสแตมคิดว่าการที่เราเป็นคนดีมีความซื่อสัตย์ดีต่อตัวเรายังไงคะ
เป็นที่รักและน่านับถือแล้วได้รับความยอมรับจากผู้อื่นครับ
น้องสแตมครับถ้าเกิดประเทศชาติของเราเนี่ยนะครับมีแต่คนดีคนที่ซื่อสัตย์คิดว่าประเทศชาติของเราเนี่ยจะเป็นยังไงครับ
ประเทศชาติก็จะมีความเจริญ ไม่วุ่นวาย ไม่เกิดปัญหาต่างๆครับ
สุดท้ายค่ะอยากให้น้องสแตมฝากถึงคนที่ไม่ดีหรือว่าไม่มีความซื่อสัตย์หน่อยค่ะ
ขอให้ปรับตัวใหม่ครับ ถ้าทุกคนในชาติมีความซื่อสัตย์ ประเทศชาติก็จะมีความมั่นคงและสงบสุขครับ
ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับและนี่นะครับคือยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ของเรานั่นเองนะครับยังไงวันนี้ครับต้องขอบคุณน้องสแตมมากๆนะครับที่มาถ่ายทอดเรื่องราวดีๆเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กไทยทุกคนนะครับทางรายการขอมอบผ้าคลุมยอดมนุษย์ตัวจิ๋วและประกาศนียบัตรให้กับน้องสแตมไปเลยครับ
และประกาศนียบัตรค่ะหน้าที่ของน้องสแตมนะคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะในช่วงหน้านะคะน้องสแตมกับเพื่อนๆจะชวนเราไปทำกิจกรรมความดีกันค่ะแต่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรนั้นนะคะต้องติดตามกันในช่วงหน้าค่ะ
ครับ ส่วนตอนนี้นะครับน้องๆจากโรงเรียนวัดช้างแทงกระจาดจันจำนงจังหวัดเพชรบุรีนะครับจะมาชวนเด็กไทยทุกคนหันมาทำความดีแล้วก็มีความซื่อสัตย์กันครับผ่านบทเพลงที่มีชื่อว่าความซื่อสัตย์ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่ดี ชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดลมไฟ คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมงาน คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมงานเอ่ย
ขุมทรัพย์แห่งความรู้และประสบการณ์มาจากคนทั้งนั้นจึงต้องเรียนรู้คนให้มาก
ช่วงเด็กดีรักชุมชน
และช่วงนี้คือช่วง ใช่แล้วนะครับ และตอนนี้ครับเราก็อยู่กับคุณครูวิวนะครับแล้วก็คุณครูแชมป์นะครับซึ่งเป็นคุณครูผู้นำกิจกรรมความดีของเราในวันนี้นั่นเองนะครับครูวิวกับครูแชมป์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แต่ขออนุญาตถามครูแชมป์ครับว่ากิจกรรมความดีของเราในวันนี้คือกิจกรรมอะไรครับ
เราจะพาเด็กๆนะครับไปนวดผู้สูงอายุในชุมชนครับซึ่งกิจกรรมนี้นะครับเด็กๆได้ทำกันมาเป็นเวลา สอง ปี
ครับ
นอกจากจะช่วยให้ผู้สูงอายุนะครับผ่อนคลายความเมื่อยล้าแล้วนะครับยังสร้างความสัมพันธ์อันดีต่อชุมชน และช่วยให้ผู้สูงอายุนะครับผ่อนคลายความเหงาอีกด้วยครับ
ค่ะโอ้โหเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะคะพี่โจแต่ว่าก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกันค่ะเรามาถามความพร้อมของน้องๆกันก่อนนะคะน้องๆพร้อมไหมคะ
ครับ
พร้อมค่ะถ้าน้องๆพร้อมแล้วนะคะไปกันเลยค่ะ เห็นน้องๆตั้งใจทำความดีกันแบบนี้นะคะมาถามน้องๆกันดีกว่าค่ะว่าได้อะไรจากการทำความดีในวันนี้ค่ะเริ่มจากน้องคนนี้ก่อนเลย
รู้สึกดีที่ได้มานวดให้ผู้สูงอายุค่ะ
ค่ะอ่ะน้องคนนี้บ้างค่ะ
ได้ฝึกการมีจิตอาสาครับ
ค่ะสุดยอดเลยค่ะวันนี้น้องๆมานวดผ่อนคลายให้รู้สึกยังไงบ้างคะ
เมื่อยอยู่เลยหายปวดหายเมื่อยเลยเมื่อยเท้านี่ด้วย
ค่ะหายปวดหายเมื่อยเลยนะคะ
รู้สึกดีใจที่ เด็กๆมาฝึกผ่อนคลายให้แก่ผู้สูงอายุก็สบายตัวดี
แล้ววันนี้นะครับน้องๆก็ทำกิจกรรมความดีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพวกเราสองคนเห็นเนี่ยก็รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจมากๆเลยนะครับที่น้องๆเนี่ยหันมาใส่ใจแล้วก็มาดูแลผู้สูงอายุของตนเองนะครับแหมดูแล้วก็รู้สึกเป็นเรื่องที่น่ารักมากๆเลยเนาะ
ใช่แล้วค่ะพี่โจแล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณครูวิวแล้วก็คุณครูแชมป์มากๆนะคะที่พาพวกเรามาทำความดีในวันนี้ค่ะแล้วก็ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนด้วยนะคะ
พอเห็นน้องๆนะครับเป็นทั้งเด็กดีแล้วก็เด็กน่ารักแบบนี้นะครับทางรายการก็ขอมอบชุดผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์นะครับให้กับเด็กดีประจำโรงเรียนวัดช้างแทงกระจาดจันจำนงจังหวัดเพชรบุรีนะครับเพื่อเป็นรางวัลแห่งการทำความดีแล้วก็ความซื่อสัตย์กันไปเลยครับ
ช่วงฐานการเรียนรู้
เข้าสู่ช่วงฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์กันแล้วนะครับซึ่งช่วงนี้นะครับน้องๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของขยะการลดปริมาณขยะเพื่อนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองต่อโรงเรียนและต่อชุมชนครับ
และวิทยากรประจำฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์ของเราในวันนี้นะคะขอต้อนรับคุณครูสิริวัลแสงอรุณคุณครูผู้ช่วยโรงเรียนวัดช้างแทงกระจาดจันจำนงค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะตอนนี้นะคะน้องๆก็พร้อมที่จะเรียนรู้แล้วนะคะเรามาให้ความรู้กับน้องๆกันเลยค่ะ
ค่ะวันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการคัดแยกขยะนะคะถังขยะสีเขียวย่อยสลายได้ คืออะไรคะ ใบไม้มีเศษอาหารต่างๆ ที่เรารับประทาน แล้วก็ถังที่สองถังขยะสีเหลืองคือขยะรีไซเคิลนะคะอ่ะพวกนี้ก็คือจะเป็นพลาสติกท่อ พี วี ซี นะคะ แล้วก็สีที่สามคือขยะทั่วไปนะคะ ถังขยะสีน้ำเงินนะคะ คือขยะทั่วไปคือถุงขนมเศษขยะเศษผ้าเราจะทิ้งในถังขยะสีน้ำเงินนะคะอ่ะต่อไปถังขยะสีแดงได้แก่ ขยะอันตรายนะคะ ขยะอันตรายมีอะไรบ้าง ถังสี อุปกรณ์เคมีต่างๆ คือขยะอันตรายนะคะ เราก็จะทิ้งใส่ถังขยะสีแดง ต่อมาเราก็จะรู้จักกับกระบวนการ สาม อาร์ นะคะ อาร์ ที่หนึ่งคือ reduce นะคะ reduce ก็คือการลดการใช้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น เดี๋ยวนี้เขาไม่แจกถุงพลาสติกกันแล้วใช่ไหมคะ เราก็ใช้ถุงผ้าแทน ต่อไป R ตัวต่อไปก็คือ reuse ค่ะ คือการใช้ซ้ำนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การที่เรามีขวดน้ำใช่ไหมคะ ขวดน้ำพลาสติกที่เราดื่มแล้ว เราเอาไปทำอะไรได้บ้างคะ ไปประดิษฐ์เป็น กระถางต้นไม้ก็ได้ เป็นกระปุกออมสินอ่ะต่อไป R ตัวที่สามนะคะ ก็คือ recycle นะคะ ก็คือการผ่านกระบวนการผลิตใหม่นะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยที่เรานำไป รีไซเคิลได้ก็อยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุดเลยก็คือ หนังสือนะคะ หนังสือก็จะเป็นกระดาษสีขาว เป็นกระดาษคุณภาพสูงนะคะ เวลาเรานำไปรีไซเคิลเราก็จะผ่านกระบวนการผลิตใหม่ แล้วก็นำกลับมาทำเป็นหนังสือได้อีกรอบนึงอ่ะโอเคค่ะ หลังจากที่เราได้รับความรู้ไปแล้วนะคะ คุณครูมีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำการประดิษฐ์ ที่คั่นหนังสือตัวหนอนจากกระดาษเหลือทิ้งนะคะ
สำหรับ ดี ไอ วาย ที่เราจะมาชวนน้องๆประดิษฐ์กันในวันนี้ก็คือที่คั่นหนังสือตัวหนอนจากกระดาษเหลือทิ้งค่ะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีกระดาษสีหรือกระดาษห่อของขวัญเหลือทิ้ง ปากกาเมจิก กาว กรรไกร ลูกตาปลอม และอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆค่ะ วิธีทำเริ่มจากวาดรูปวงกลมในกระดาษเหลือทิ้งให้มีขนาดเท่าๆกันทั้งหมด ห้า วง จากนั้นนำกรรไกรมาตัดตามรอยวงกลมให้เรียบร้อย นำกระดาษวงกลมมาติดกาวเป็นตัวหนอนน่ารักน่ารัก ติดลูกตาปลอมให้เป็นตัวหนอน แล้วตกแต่งตามจินตนาการ เพียงเท่านี้น้องๆก็ได้ที่คั่นหนังสือรูปตัวหนอนน่ารักน่ารักไว้ใช้งานแล้วค่ะ ทีนี้เราลองไปดูฝีมือของน้องๆโรงเรียนวัดช้างแทงกระจาดจันจำนงกันบ้างดีกว่าค่ะ
และวันนี้นะครับน้องๆก็ได้รับความรู้กลับไปเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของขยะนะครับการลดปริมาณขยะเพื่อสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนและชุมชนของน้องๆเองด้วยนะครับสุดท้ายนี้นะครับอยากจะให้คุณครูสิริวัลนะครับช่วยสรุปให้น้องๆฟังอีกสักครั้งว่าวันนี้น้องๆได้รับประโยชน์อะไรบ้างครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆก็จะได้รับความรู้ในเรื่องของ อ่าขยะแต่ละประเภทค่ะมีอะไรบ้างนะคัดแยกขยะยังไงนะคะแล้วก็มีการลดปริมาณขยะในสังคมในชุมชนของเราให้น่าอยู่ยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะเราก็ต้องช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณครูสิริวัลมากๆนะคะที่มาให้ความรู้กับน้องๆในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ และช่วงฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์ของเราในวันนี้นะครับบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนก็อยากจะให้น้องๆรวมถึงคนในชุมชนนะครับได้เรียนรู้วิธีการคัดแยกขยะที่ถูกต้องเลยมอบทั้งตาชั่งและถังขยะทั้งหมดนี้ให้กับทางโรงเรียนไปเลยครับ
ช่วงปริศนาเด็กดีซื่อสัตย์
โอเคครับมาถึงช่วงเวลาของความสนุกสุดสร้างสรรค์กันแล้วนะครับผมซึ่งช่วงนี้เนี่ยเราจะมาชวนน้องๆเล่นเกมสนุกๆกันครับโดยเกมของเรานะครับจะสอดแทรกเรื่องของคุณธรรมและก็ความซื่อสัตย์นะครับกับเกมที่มีชื่อว่าปริศนาเด็กดีซื่อสัตย์ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกติกากันเลยครับ
แบ่งเด็กๆออกเป็นสองทีม ทีมละห้าคน ซึ่งมีบอร์ดคำถามเป็นภาพคำสุภาษิตที่เกี่ยวกับความดี ความซื่อสัตย์ โดยถามว่าภาพนี้คือสุภาษิตใด เราจะให้แต่ละทีมต่อแถวนำป้ายวงกลมที่เป็นโลโก้สหพัฒน์ไปแปะคำตอบที่ถูกต้องตามภาพ หนึ่งคนต่อหนึ่งป้าย จนครบห้าคน ทีมไหนแปะได้ครบและถูกต้องมากที่สุดเป็นฝ่ายชนะ
หลังจากชมกติกาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก่อนจะเข้าแข่งขันครับเราต้องเช็คความพร้อมของผู้เข้าแข่งขันหน่อยดีกว่านะครับเริ่มต้นด้วยขวามือของผมเลยสีแดงนะครับผู้เข้าแข่งขันสีแดงพร้อมไหมครับ
ค่ะ
กองเชียร์สีแดงพร้อมไหมครับ สุดยอด
อ่ะมาฟังฝั่งสีชมพูกันบ้างนะคะผู้เข้าแข่งขันทีมสีชมพูพร้อมไหมคะ พร้อมค่ะเสียงดังดีมากค่ะกองเชียร์พร้อมไหมคะ
โอ้โหยอดเยี่ยมมากเลยนะครับเสียงดังฟังชัดทั้งสองทีมแบบนี้ผู้แข่งขันสีแดงและสีชมพูเชิญเข้าประจำที่ครับ ฟังเสียงนกหวีดนะครับทุกคนถ้าพร้อมแล้ว เร็ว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  กลับไปกลับไป เร็ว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  ไปกลับไปเลย เร็ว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  มาเร็วเร็วเร็ว เร็ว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  กระเด้งกระเด้งเย่เย่เย่ และทีมที่ชนะนะครับก็คือทีมสีแดงนั่นเองครับขอเสียงปรบมือให้ด้วยครับมารับรางวัลใหญ่ไปเลยแต่ทีมสีชมพูก็ไม่ต้องเสียใจนะครับรับรางวัลปลอบใจไปนะครับตบมือให้เสียงสีชมพูด้วยนะครับ ส่วนตอนนี้นะครับได้เวลาที่เราจะมาเฉลยคำสุภาษิตกันแล้วนะครับสำหรับคำแรกนะครับรักดีหามจั่วรักชั่วหามสาวหมายถึงการประพฤติตนเป็นคนดีตั้งใจศึกษาหาความรู้ก็จะพบเจอแต่ความสุขความเจริญแต่หากประพฤติตนเป็นคนไม่ดีไม่ตั้งใจศึกษาหาความรู้ก็จะพบเจอแต่ความยากลำบากครับ
คำต่อมาค่ะมะนาวไม่มีน้ำนะคะก็หมายความว่าลักษณะการพูดที่ห้วนๆไม่ไพเราะไม่น่าฟังพูดจาแข็งกระด้างไม่มีความนุ่มนวลค่ะ
คำต่อมาครับพายเรือให้โจรนั่งหมายถึงการสนับสนุนคนไม่ดีครับ
คำต่อมาค่ะน้ำขึ้นให้รีบตักนะคะก็หมายความว่าเมื่อมีโอกาสหรือจังหวะดีๆในการทำมาหากินผ่านเข้ามาควรรีบคว้าหรือฉวยโอกาสนั้นไว้อย่าปล่อยให้โอกาสนั้นผ่านไปอย่างน่าเสียดายค่ะ
และคำสุดท้ายนะครับทองแท้ย่อมไม่แพ้ไฟหมายถึงคนที่ยึดมั่นตั้งมั่นในความดีอดทนต่อการพิสูจน์ความจริงก็จะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคหรืออันตรายต่างๆไปได้นั่นเองนะครับผมงั้นตอนนี้ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองทีมด้วยครับ เก่งกันมากๆเลยนะครับผมแต่ตอนนี้นะครับผมมีอีกหนึ่งคลิปดีๆมาฝากกันนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวะตังอภิวาเทมิ
ขึ้นรถไปตลาดไปบิณฑบาตครับเขาจะเอาของมาใส่ในรถเข็นครับ ไม่เหนื่อยมันเป็นหน้าที่ ตอนนั้นก็กำลังให้อยากบวชแม่ก็บอกว่าก่อนแล้วแม่จะนอนกับใคร แม่ก็นอนกอดหมอนสิก็ก็บอกแบบนี้ น่าจะสามขวบแม่พาผมมาตั้งแต่ผมอยู่ในผ้าอ้อมเลย บางทีก็หนึ่งเดือนบางทีก็สองเดือนบางทีไม่อยากสึกเกือบหนึ่งปีอะแต่หลวงปู่ก็ให้สึกแม่บอกว่าคนต้องไปเรียน ก็ได้ความดีที่เราทำแล้วก็ได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆ ปลื้มใจดูจากสีหน้า อาทินาทานาเวรมณี ห้ามขโมยพระอาจารย์บอกว่าคนโกหกอ่ะไม่ดี จะตกนรกได้หรือเผลอๆเขาอาจจะทำกลับมาก็ได้ขอให้ทุกคนซื่อสัตย์กันนะครับ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี
ใช้สติปัญญาในการต่อสู้กับทุกอย่างเพราะไม่มีอะไรที่ความภาคเพียรจะชนะไม่ได้
ช่วงเมนูเด็กดี
ได้เวลาความอร่อยที่น้องๆรอคอยกันแล้วนะครับกับช่วงเมนูเด็กดีนั่นเองครับซึ่งช่วงนี้เราก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับจากบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนมาร่วมกันทำอาหารให้น้องๆได้รับประทานกันด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เมนูของเราในวันนี้คือเมนูอะไรคะ
บะหมี่ซื่อสัตย์หมูแดงครับ
ค่ะ โอ้โห ชื่อเมนูของเราน่ากินมากๆเลยนะคะ วันนี้วัตถุดิบของเรามีอะไรบ้างคะ
อย่างแรกเลยนะครับก็บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซื่อสัตย์ครับบะหมี่ที่ไม่มีผงชูรสครับและปลากระป๋องซื่อสัตย์ครับปลากระป๋องที่เต็มไปด้วยวิตามินแร่ธาตุและแคลเซียมสูงนะครับ
ค่ะ แล้วก็จะมีหมูแดงนะคะ ลูกชิ้นปลาค่ะ ผักต่างๆนะคะ ก็จะมีกวางตุ้ง แครอท ผักชี หัวไชเท้า หัวหอม แล้วก็รากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ
นอกจากนี้นะครับก็จะมีเครื่องปรุงต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเกลือครับซอสปรุงรสถั่วเหลืองนะครับซีอิ๊วขาวและสุดท้ายก็คือน้ำซุปครับเราเริ่มต้นกันด้วยลวกเส้นบะหมี่ซื่อสัตย์ก่อนเลยแล้วกันนะครับมาเลยครับ
ค่ะ เราก็มาทำในส่วนของน้ำซุปนะคะเริ่มจากตั้งน้ำให้เดือดค่ะ
ครับผม
แล้วเราก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ เล็กน้อยค่ะ
ใช่
ใส่หัวไชเท้าเลยนะครับ
แล้วก็ตามด้วยหัวหอมใหญ่ค่ะ รากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ ที่เราเอาไปทุบแล้วนะคะ ห่อด้วยผ้าขาวบางค่ะ
ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวก่อนเลยนะครับตามด้วยซอสปรุงรสถั่วเหลืองนะครับ
ครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะน้ำของเราก็เดือดแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ลูกชิ้นปลาลงไปค่ะค่ะ
ครับ ได้
เราก็จะมาจัดจานนะคะ ด้วยแครอทแล้วก็กวางตุ้งที่ไปลวกมาเมื่อกี้นะคะ
ครับผม
แล้วก็มีหมูแดงที่เราหั่นไว้แล้วค่ะ
หลังจากนี้นะครับเราก็จะมาใส่น้ำซุปที่เราเตรียมไว้นะครับ
ค่ะ
นี่
ตามด้วยปลากระป๋องซื่อสัตย์ตัวโตของเรานะครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูบะหมี่ซื่อสัตย์หมูแดงแค่นี้ก็เป็นเมนูที่อร่อยได้โดยไม่ใส่ผงชูรสครับ
น่ากินมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาเสิร์ฟความอร่อยให้กับน้องๆแล้วล่ะค่ะ ไปกันเลยค่ะน้องๆ คะ เมนูบะหมี่ซื่อสัตย์หมูแดงของเราวันนี้อร่อยไหมคะ
และวันนี้นะครับก็ได้เห็นน้องๆนะครับจากโรงเรียนวัดช้างแทงกระจาดจันจำนงจังหวัดเพชรบุรีนะครับเป็นทั้งเด็กเก่งและเด็กดีแบบนี้นะครับก็ทำให้พวกเราเนี่ยสุขใจมากๆครับพวกเราเลยอยากขอมอบความสุขกลับคืนให้กับน้องๆนะครับด้วยการมอบผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์จากบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนและอุปกรณ์กีฬาจาก Mountain ซึ่งเป็นอุปกรณ์กีฬาที่ใช้ในการแข่งขันระดับโลกครับไม่ว่าจะเป็นบาสเกตบอลระดับโลกฟุตบอลยูโรปาลีกและกีฬาโอลิมปิกเพื่อให้น้องๆนะครับมีความสุขและสนุกกับการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงครับและของทั้งหมดนี้ให้น้องๆไปหมดเลยครับ
แล้วโรงเรียนไหนนะคะที่มีน้องๆที่ทำความดีซื่อสัตย์แบบนี้ค่ะส่งเรื่องราวดีๆมาได้ที่รายการของเรานะคะได้ที่ Facebook ซื่อสัตย์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ค่ะรายการสหพัฒน์ให้น้องตอนยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ปี ห้า สนับสนุนเด็กดีมีคุณธรรมมีความซื่อสัตย์เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆทุกคนได้ทำความดีกันต่อไปค่ะ
รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะครับสัปดาห์หน้าผมจะพาไปพบกับโรงเรียนไหนและน้องๆที่ทำความดีในเรื่องอะไรต้องติดตามให้ได้นะครับส่วนตอนนี้พวกเราทุกคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ เย้